ที ทีโอเคไหม
ชะพู เราป่วยมากเลยอะโทษทีนะ ชะพูไม่รังเกียจเราใช่ไหม
เราไม่รังเกียจทีหรอก แล้วนี่ ทีได้กินยาหรือว่าทายาอะไรบ้างไหม
เรียบร้อยแล้วอะ
ช่วย
เรานึกว่าชะพูจะกลัวเลยเหมือนส้มซะอีก
เราว่าส้มมันก็แค่ตกใจแหละ นี่เราเอาสร้อยมาคืนทีด้วยนะ
ชะพูเก็บไว้เถอะ เรายกให้
จะดีเหรอที นี่มันของสำคัญของทีเลยนะ
ก็เพราะเป็นของสำคัญของเราไง เราถึงอยากให้ชะพูเก็บไว้
งั้นก็ได้
มาเดี๋ยวเราใส่ให้ อยู่กับชะพูแล้วน่ารักนะ
เออแล้ว ทีกินอะไรหรือยัง
ยังเลยอะ
งั้นเดี๋ยวเราไปหาอะไรมาให้ทีกินนะ รอแป๊บนึงนะ
ชะพูน่าชอบแหละ ก็ กะว่าจะบอกวันนี้เลยอะ งั้น เดี๋ยวเขาขึ้นมาก็เอาตามนี้เลยนะ เขาน่าจะโอเคแหละเนี่ย มันโอเคปะ?